relax โดยการ relax นะครับผมโดยการฝึกซ้อมนี้จะค่อนข้างที่จะ relax สำหรับกลุ่มผู้เล่นตัวจริง เพราะว่าพื้นสนามนั้นค่อนข้างที่จะแข็งนะครับทำให้นักเตะหลายคนมีอาการตึงแล้วก็ล้า จากการแข่งขันเมื่อวานครับผม แล้วก็จะมี ทางด้านกลุ่มของ ผู้รักษาประตูและก็ ผู้เล่นสำรองนะครับผม อันนี้โค้ชโย่งก็ได้ พูดคุยกับนักเตะ11ผู้เล่นตัวจริงนะครับเรื่องเกี่ยวกับวิธีการเล่นบนพื้นหญ้าเทียม แล้วก็ทางด้าน โค้ชโชคก็ได้คุยกับ2กองหลังลูกครึ่ง ดีครับ ดีครับดีครับ ธนัท เดิน ที่อ่ะนั่นแหละ ใช่ สำหรับเบนเดวิสนะครับ ที่เมื่อวานมีอาการบาดเจ็บแล้วก็ได้ถูกเปลี่ยนตัวออกไปตั้งแต่ต้นเกม วันนี้ ผมได้พูดคุยกับเจ้าตัวครับน้องบอกว่า ยังไม่สามารถวิ่งได้นะผมอาการไม่ได้รุนแรงคือเกิดจาก การที่ข้อเท้าพลิก ก็อาจจะต้องใช้เวลา 3-4 วันเพื่อ ฟื้นฟูร่างกายนะครับผม ก็ โค้ชโย่งนะครับได้ให้สัมภาษณ์ว่าการเล่นพื้นหญ้าเทียม นั้น ค่อนข้างที่จะ ทำให้นักเตะบาดเจ็บง่าย แต่ ท้ายแล้วนั้นก็ไม่ใช่ข้ออ้างครับที่เราจะใช้ในการ มาเป็นข้อแก้ตัว เพราะว่าสุดท้ายทุกทีมก็ต้องใช้สนามหญ้าเทียม แต่เราจะเล่นยังไงให้ตัวเอง ไม่บาดเจ็บแล้วก็ทำให้ทีมชนะได้ สำหรับทีมชาติไทยนะครับจะพบกับทีมชาติลาวนะครับในเวลา ตามเวลาท้องถิ่นคือ 15:30 น. 15:00 น. ส่วนถ้าเป็นเวลาที่ประเทศไทยก็คือ 14:00 น. นะครับหรือว่าบ่าย 2ถ่ายทอดสดทางช่องวันและ AIS Play ครับ โดยอุณหภูมิณตอนนี้นะครับที่มองโกเลียนั้นอยู่ที่ 9 องศาเซลเซียสครับถือว่า ไม่ร้อนไม่หนาว นักเตะไทยน่าจะชื่นชอบกับอากาศเช่นนี้ เรา พาไปดูกลุ่มผู้เล่นสำรอง ที่เมื่อวาน บางคนก็ได้ลงไปสัมผัสเกม ในช่วงท้ายอย่างเช่น เจ้าต้นนะครับที่ลงไปในช่วงท้ายเกม นี้ก็ยังอยู่ในกลุ่มของผู้เล่นสำรอง สำหรับเกมที่จะพบกับทีมชาติลาวก็แน่นอนครับต้องมีหนึ่งคนที่ลงไปแทน เบนจามินเดวิสและก็ ในตำแหน่งกองหลังที่ น้องมิวครับได้เกิด อาการบาดเจ็บ ทำให้ข้อเท้าแตก ต้อง พักไปจนจบการแข่งขันเลยทีเดียว สำหรับเกมถัดไปของทีมชาติไทยนะครับ ทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติลาวนะครับ ในวัน ที่ 28 ตุลาคมนะครับผม เวลา 15:00 น.หรือว่าตามเวลาประเทศไทยก็คือ 14:00 น.นะครับ สามารถรับชมได้ทางช่อง AIS Play และก็ช่องวัน 31 ในเกมแรกนะครับ ทีมชาติไทยก็ออกสตาร์ทได้ ไม่ได้ 3 แต้มตามที่คาดหวังนะครับผม โดยทีมชาตินั้นออกนำไปก่อน และก็ถูกมองโกเลียตามตีเสมอในช่วงนาทีที่ 76 ของเกม ทำให้ทั้งคู่เสมอกันไป 1-1 และส่วนผลอีกคู่หนึ่งครับ ทีมชาติมาเลเซียพบกับทีมชาติลาว ก็เป็นทางด้านเสือเหลืองมาเลเซียครับ ที่สามารถเอาชนะทีมชาติลาวไปได้ด้วยสกอร์ 1-0 ทำให้ มาเลเซีย รั้งตำแหน่งจ่าฝูงของกลุ่ม J โดยการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุชิงแชมป์โทษทีครับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีนะครับ จะหาแชมป์กลุ่ม จำนวน 11 ทีมนะครับ เพื่อ เข้าไปเล่นในรอบ 16 ทีม แล้วก็ทีมอันดับ 2 ที่ดีที่สุด 4 ทีม แล้วก็เจ้าภาพ 1 ทีมนะครับ ที่ จะเล่นกันในช่วงต้นปีหน้าที่ประเทศอุซเบกิสถาน สำหรับทีมชาติไทยนะครับ ในรายการนี้ล่าสุดก็เข้าถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายเป็นประวัติศาสตร์ของฟุตบอลทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี ที่จัดขึ้นที่ประเทศไทยครับ อันนี้ก็เป็นกลุ่ม 11 ผู้เล่นตัวจริงที่ วันนี้ทางโค้ชก็ ให้ใส่รองเท้าผ้าใบ แต่บางคนก็ ขอใส่รองเท้าสตั๊ดนะครับ เพื่อ สร้างความคุ้นชินให้กับตัวเอง แต่นี่เป็นบรรยากาศสดๆนะครับ จากสนาม MFF Football Center นะครับผม หรือสนาม สมาคมฟุตบอลมองโกเลียครับ แล้วก็เช่นเคยครับใน วันนี้ ก็จะมีกองเชียร์ไทย ก็คือน้าหลิม ที่เรารู้จักกันนะครับผม ก็ มาร่วมให้กำลังใจนักเตะทีมชาติไทย ผ่านอพาร์ตเมนต์ที่ น้าหลิมนั้นได้เช่า เอาไว้ครับ โดยอพาร์ตเมนต์นั้นติดกับสนามแข่งขันเลยทีเดียว ต้องบอกว่าเป็น มุมหรือว่าวิวที่แบบ VIP มากๆเลยครับ ที่เราเห็นไกลๆนั้นก็คือธงชาติไทยนะครับ โดยการแข่งขันครั้งนี้ ธงชาติไทยจะไม่สามารถถูกนำมาใช้ในการแข่งขันได้ แต่เรายังสามารถเปิดเพลงชาติได้นะครับ จะเห็นได้จากทางด้านซ้ายมือของจอครับ จะมีธงชาติต่างๆ ยกเว้นธงชาติไทย โดยในครั้งนี้จะใช้เป็นธงชาติ เป็นธงฟีฟ่าแทนนะครับผม สภาพหญ้าเทียม ที่สนามแห่งนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะ หญ้านั้นจะเตี้ย หรือว่า เส้นขนาดเส้น สั้นมาก นะครับ พื้นก็ค่อนข้างที่จะแข็ง จึง ไม่น่าแปลกใจครับที่นักเตะของเราหลายๆคนมีอาการบาดเจ็บ ทางด้านโค้ชโย่งก็ได้กำชับนักเตะแล้วครับว่าวิธีการเล่นยังไงเพื่อไม่ให้ตัวเองเกิดอาการบาดเจ็บจากการเล่นพื้นหญ้าเทียม ครับ ในการ ฝึกซ้อมหรือว่าการ Recovery ในวันนี้ของกลุ่มนักเตะ ทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีใน กลุ่มแรกหรือว่ากลุ่มเพศตัวจริงนะครับ ก็จะมีทางด้าน หมอแซงหรือว่า นักกายภาพของเราครับที่ดูแลทั้งชุดใหญ่แล้วก็ชุดนี้ มาช่วย ให้นักเตะฟื้นฟูได้เร็วขึ้น โอเคครับ ก็ ขอขอบคุณแฟนบอลนะครับที่เข้ามารับชมการฝึกซ้อม แล้วก็รวมถึง การ แข่งขัน ของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีนะครับผม ทางเพจฟุตบอลทีมชาติไทยก็ต้องขอขอบคุณมากๆที่ ทุกท่านติดตามและก็ร่วมให้กำลังใจนักเตะของเรานะครับ ในครั้งนี้ แอดก็ขออนุญาตจบการ Live สดไว้แต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ สุดท้ายนี้ขอย้ำไว้นิดนึงครับ ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติลาวนะครับ ในวันที่ 28 ตุลาคม เวลา 14.00 น.ตามเวลาประเทศไทยนะครับผม สามารถรับชมได้ทางช่องวัน 31 และ ASP ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์เพจฟุตบอลทีมชาติไทยด้วยนะครับ เราจะนำความเคลื่อนไหวต่างๆของทีมชาติไทยทุกรุ่นทุกอายุไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลชายหาดฟุตซอล